ดึงขาด มันก็ดึงแฮงโพด มื้อคืนนี่นั่นน่ะ มันก็ขาดตั๊ว เดี๋ยวนี้เห็นไปฮอดตลาดแล้ว ไปซื้อมาส่งในนั่นน่ะ อย่ามาเว้ายากปากเปียกอยู่นี่เด้อ อายหาสิแตกหยัง บัดยามดึงมึงก็บ่อยากอายบักห่า โอ้ย มึงคันเขียวแบบผัวซะเนาะ ร้านอยู่ใกล้ๆนั่นแหม เออ นั่นล่ะ ตรงข้ามกับเซเว่นนั่นน่ะ ย่างเข้าไปเลย มันมีอยู่นั่นน่ะ ร้านขายส่งในอยู่นั่นน่ะ อายหาสิแตกหยัง แต่ว่าแต่เมียก็เฮ็ดเบิดตั๊ว ซื้อส่งในให้เมียนั่นน่ะ เออ มื้อรุ่นมึงก็อย่าดึงแฮงปานนี้ บ่สวงนำผัวแท้เนาะ ถ้ามึงสิอายคักปานนี้น่ะ มึงเลิกกับกูไปเลย ภาษาซื้อส่งในซื่อๆ โอ๊ย บักห่ามึงไง กูบ่เอาแล้วแบบเนี้ย ซื้อส่งในให้กูซื่อๆก็อยากอายคน โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย กูบ่เขียนให้นะ บักปอบมึงไง หากอ้ายมัก บ่ต้องหนักใจดอก อยากจบขอเพียงให้บอก หลอกเอาเป็นห่วงใย เรื่องเก่าเขาละ มันเหลือใจหลาย บักห่ามึงเอ้ย จำซื้อส่งในซื่อๆก็บ่กล้าซื้อ อายแมวยังอายคน แตกเลย หยังก็ขาด บักเสียง มาฮับกูแน่ กูไปบ่ไหวแล้ว เออ กูนั่งอยู่นี่ละ หม่องเก่าน่ะ หม่องมึงเคยมาฮับกูแหม เออ เดี๋ยวกูเว้าสู่ฟังดอก
เออ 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 สิไปตอนนี้ละ ถ่าอยู่หั่นละ มา มาขึ้นรถ มาบัดนี้ เมายามใดก็ยากข่อยยามนั้น มา เสลี่ยงหามคุณนายพร้อมแล้วนี่ ไป
นะ
ขึ้นรถ
เมือแล้วติ
เออ
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ กลัวเราเด้ โทรศัพท์
เอาไปนำ
เออ เอา
ตายละบาดนี่
รถหยังมาหาเบี้ย
รถเสลี่ยงพุ้นล่ะ บักอย่างเท่เรื่องพุ้น นั่งลง
เจ็บ
นั่งนี่ละ ขึ้นรถบ่ได้ดอก มันสิตก นี่แหละ ยับเข้ามาดีๆ เมือบาดนี้เฮา จับแน่นๆเด้อ สิไปแล้ว จับดีๆ อ้าว บอกว่าให้จับแน่นๆ บ่ส่วงได้บาดนี่ โอ้ย เมาแล้วกะเดย